สิงห์คอร์ปอเรชั่น
ลุยกันต่อครับมาครับจังหวะนี้หลุดมาทางซ้ายยึกยักอ้าวแล้วล็อกผ่านไปเฉยเลยครับหมายเลขแปด บี จี ตกเข้าในยังไงครับยังเคลียร์ไว้ไม่ได้วนกลับไปอีกหนึ่งรอบตรงกลางสนามยิงไกลลูกนี้ข้ามคาน เกือบเหมือนกันครับตรงกลางเนี่ยไปประกบตัวห่างครับดูครับ ไม่เข้าครับ
เร็ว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  rebound ประตูเลยเร็วเร็วเร็ว
วันนี้โค้ชซิโก้ก็นั่งอยู่ตลอดเลยนะครับลุ้นลุ้นอยู่ตลอดเลยนะครับ โอ้โหข้ามคานครับลูกนี้ นิดเดียวครับหมายเลขเจ็ดน้องเก่งนะครับ วันนี้เป็นกัปตันทีมด้วยนะครับโอ้โหปั่นด้วยซ้ายลูกนี้ ข้ามคานครับ เอาจริงเอาจังด้วยกันทั้งคู่นะครับคือฟุตบอลต้องบอกว่าเป็นกีฬาลูกผู้ชายอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีความสำคัญทีเดียว เอาละครับลุยกันต่อครับ บี จี ยู สิบหก ทางซ้ายเปิดเข้ากลางลูกนี้เข้ามือครับโอ้โห น้องนิวครับ ขวาอยู่เลยนะครับ ส่วนด้านหลังนั่นเป็นพี่เต๋ากับพี่เต๋อนะครับสองคนนี้ก็เป็นสองคนที่นิสัยแตกต่างกันนะครับ พี่เต๋อก็เป็นคนดีครับ พี่เต๋าไปคิดเองนะฮะ เออหาแต่เรื่องนะครับ เอาครับ บี จี ยู สิบหก ครับ
ไม่ทำไม่ทำทำไม่ได้ครับ
<laughs> ส่วนนี้ก็ไม่ต้องบรรยายครับว่าเขาเป็นคนแบบไหนนะครับไม่ต้องบรรยายหรอกครับ <laughs> ดูครับดูดูคนรอบข้างนะครับโอ้โหลูกนี้ข้ามแนวรับมาครับ บี จี ดึงหลอกหนึ่งทีหาเพื่อนอยู่จ่ายย้อนหลังมายังยิงไม่ได้ยังยึกยักอยู่วนโอ้โหปิดมุมหมดเลยครับแนวรับทำได้ดีครับทีมโกโอ้โหไขว้ลูกนี้หลุดเหมือนกันแล้วกดด้วยซ้ายลูกนี้ชนคานเข้าโอ้โหเข้าด้วยครับลูกนี้ โอ้โหยิงลูกนี้คมกริบเลยครับ โอ้โหจริงๆเนี่ยเหมือนจะตั้งโซนแนวรับกันดีแล้วนะครับแต่ว่าโอ้โหไปเสียสมาธิแล้วไปหลุดตำแหน่งนิดเดียวครับลูกนี้หลุดเลยแล้วยิงด้วยซ้าย โอ้โหคมจริงๆครับ นิวก็ออกมานอกเส้นประตูเยอะไปนิดนึงครับเกือบถึงครับลูกนี้เกือบถึง เสียประตูแล้วนะครับโดนนำแล้วนะครับน้องๆทีมโกครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ
กว้างบอมบีกว้าง
เริ่มกันใหม่นะครับ มาบ้างครับทางซ้ายจะเปิดเข้าในครับน้องกล้องหมายเลขแปด วันนี้มุมกล้องอลังการมากครับ เล่นกันที่ราชมังคลาก็ต้องบอกว่าเป็นสนามในฝันของน้องๆอยู่แล้วครับเพราะว่าการที่จะเข้ามาเล่นที่สนามนี้ก็ไม่ไม่ธรรมดานะครับ ต้องมีคนคอยเปิดประตูให้เข้ามาเล่นด้วยนะฮะไม่งั้นก็เข้ามาไม่ได้นะครับ มาครับเก่งนะครับเก่งครับหมายเลขเจ็ดกัปตันทีมวันนี้
ไปเลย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 
โอเคอยู่เอ่อใครขึ้นไม่มองเก่งอ่ะเก่งกับกล้องอ่ะ
นี่ครับภูพานครับเป็นมิดฟิลด์คนสำคัญที่เราเห็นพัฒนาการอย่างต่อเนื่องตั้งแต่แมตช์แรกนะครับ ดูครับตัวนิดเดียวแต่ว่าฝีเท้านี่
rebound ด้วย rebound ด้วย rebound ประตูด้วย
ปั่นด้วยขวาลูกนี้โอ้โหได้มงครับแต่ว่ายังไงครับฟาวหรือเปล่าไม่ฟาวเอายิงยัดเข้าไปอีกทีหนึ่งเตะเข้าไปอีกทีหนึ่งข้ามคานครับโอ้โหมาเป็นชุดเหมือนกัน ดูครับลูกนี้คนมงแล้วเป็นเชลนะครับแต่ว่าโดนผลักออกมาสกัดก็ยังไม่ขาดยิงยัดเข้าไปอีกทีหนึ่งหมายเลขสิบห้าน้องรุดติดเซฟอีก ป้องซ้ำอีกทีก็ข้ามคาน
ไปบอลไปสุดบอลไปสุด
เต๋อก็ตบมือนะครับ
ไปสุดนั่นแหละ ขยับข้างหลังขยับขยับ
ตบเวลาตบมือก็ตบห่างๆพี่เต๋านะครับ แกตกใจมือไม้แกก็ออกนะฮะ
เปลี่ยนไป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 เปลี่ยนเปลี่ยน
ขอรุ่งต้องแก้เกมแต่ว่าลูกนี้โดนตัดหลังมาอีกแล้วครับหมายเลขแปด บี จี ยู สิบหก ตามมาเหยาะแยะเหยาะแยะวิ่งมาเอา ตัดเข้าในโอ้โหเอาลื่นล้มไปแล้วครับโอ้โหแล้วชิ่งกันหรือเปล่าโอ้โหแตะลบอีกหนึ่งทีตบเข้ากลางแล้วเรียบร้อยครับโอ้โหลูกนี้ ผู้ตัดสินว่าไงครับไม่ให้นะครับไม่ให้นะครับ
เห็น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  ฟาวอะไร ฟาวเห็นเห็น ฟาวเห็นเห็นฟาวเห็นเห็น
พอแล้วพอแล้ว
อย่าอ่านปากโค้ชนะครับเตือนเลยนะครับผมเตือนเลยว่าอย่าอ่านปากนะครับคือน่าจะเป็นจังหวะฟาวตั้งแต่จังหวะที่ลุยเข้าไปทีแรกนะครับ
เจ้าบ้านใช่ไหมเจ้าบ้าน เจ้าบ้านไป
ไม่ใช่ไม่ใช่เจ้าถิ่นเจ้าถิ่นผมเจ้าถิ่นครับผมเจ้าถิ่น
เอายังไงครับ
โค้ชธนงศักดิ์ครับบ่นกับโค้ชรุ่งครับโค้ชรุ่งบอกหรือจะเอานะครับเออไม่แหละครับสองท่านนี้ก็รุ่นรุ่นเดียวกันอยู่แล้วนะฮะส่วนนี้ก็คนบ้านะครับคน สติดีที่ไหนนะครับ
อย่ายืนค้างครับ
ผมก็ไม่ผมก็ไม่รู้ว่าเออทาง Workpoint นี่ไปเห็นอะไรนะครับ <laughs> เออบ้าแล้วงานเยอะจริงๆอ้าวลูกนี้ยิงไกลครับมา นิวครับเหลือหลาเหลือหลาเลยครับเริ่มมาเป็นชุดแล้วโอ้โหลูกนี้ยิงไกลมากนะครับเนี่ย แต่นิวเนี่ยออกมานอกกรอบหกหลาเยอะเหมือนกันนะครับเกมค่อนข้างจะดุเดือดเลยนะครับแต่ว่าณเวลาที่ผ่านมาก็ถือว่ายังยันไว้แล้วก็ทำได้ดีด้วยครับน้องๆทีมโก
ในเกมลุกมันเล่นก็ที่บอกเอาเกมลุกเล่นฟรี
บอมเกมรับด้วยเกมรับปึ๊บ
เอาละครับโอ้โหลูกนี้จะชิงหนึ่งสอง มาไม่รู้กันครับ ป้องนะครับป้อง มาแล้วครับทางขวา บี จี ยู สิบหก
ไปสุด
นี่ก็ไม่รู้ไปกินอะไรมานะครับบุกเอาบุกเอาเลยนัดที่แล้วก็ยิงไปเจ็ดนัดนี้ก็ยังบุกอยู่ ว่าบอคอแตก อะไรของมันนะครับผมเออลุ้นลุ้นเอามาอีกแล้วเหรอครับเนี่ย บี จี โอ้โหสับขาหลอกไขว้หลบแล้วเลาะมาทางซ้ายตกเข้ากลางลูกนี้โล่งๆไม่มีใครครับภูพานสุดยอดครับภูพานนี่ เป็นนักเตะที่อ่านเกมดีนะครับคือจังหวะเกมรุกแกก็เปิดบอลแล้วก็มีเซนส์ในการเปิดบอลเกมรับแกก็
ใหญ่พลิก
รู้ตำแหน่งของตัวเองด้วยครับเอาลูกนี้เปิดเข้ากลางติดบล็อกอยู่ครับผู้สินว่าไง
ชาร์จเลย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 ปึ๊บ
อะไรครับผู้สินยังไงฮะ แฮนด์บอลเหรอครับ
เอ้ย ศูนย์หน้าสองคน
อะไรครับนิดๆหน่อยๆนะ บอลทูแฮนด์โทษ
ทำสามด้วยนะบอกสามด้วยทำ
ยิงฟรีคิกลูกนี้อ้าวลอดกำแพงไปครับแต่ว่าเข้ามือน้องนิวนะครับ
ทำแทนก่อนทำแทนก่อน
น้องนิวนี่ก็ไม่ได้ผอมลงเลยนะครับตั้งแต่เข้ามาอยู่ในโครงการ แต่ว่าลูกนี้ตำแหน่งดีครับยืนตำแหน่งดี หมดเวลาครึ่งแรกนะครับอ่ะเท่ากับว่าตอนนี้น้องๆทีมโกตามหลังอยู่นะครับศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับ
เมื่อกี้เนี่ย ทุกคนเล่นเกมรับได้ดีมาก แต่พี่ๆเขาติงมาว่าพูดกันไม่เป็นหรอเฮ้ยไอตัวนั้นว่างเอ้ยมึงดันขึ้นไปไม่มีใครสั่งเลยไม่มีใครสั่งใครเลยใช้เสียงพูดกันหน่อยเพราะฉะนั้นหลังสามคนโอเคถ้ามันถ้ามันถ้ามันมาสมมุติว่าลูกนี้ลูกบอลนะถ้ามันมาด้านนี้โอเคถ้าคุณยืนเชฟอย่างเงี้ยมันไม่มีทางที่ใครจะยิงคุณได้แน่อยู่แล้วเขาจะเลี้ยงเลี้ยงทะลุผ่านไอ้เก่งไก่หนุ่มมาถ้าเรายืนตามงี้ เขาก็สามารถส่องไกลได้เพราะฉะนั้นนิวต้องคอยสั่งว่าให้เดินระดับไหนนะที่ที่มันจะไม่บังเรา นะต้องต้องสั่งอยู่ตลอดเวลาต้อง concentrate อยู่ตลอดตลอดเวลานะไม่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 เงียบเลยนะโอเคนะคนโชคดีไป
เอาละฮะระหว่างพักครึ่งนี่โค้ชรุ่งก็บอกน้องๆนะครับบอกว่าต้องการประตูตีเสมอนะครับคือวันนี้เนี่ยสิ่งที่โค้ชรุ่งต้องการก็คือต้องการผลเสมอนะครับส่วนนี้คือโค้ชชาวญี่ปุ่นของทาง บี จี ยู สิบหก นะครับ ก็โวกเวกโวยวายเลยนะครับบอกว่าน้องๆทีม บี จี เนี่ยวันนี้ต่ำกว่ามาตรฐานครับ นัดที่แล้วเนี่ยถล่มเข้ามาตั้งเยอะทำไมวันนี้เล่นไม่ได้ตามแบบตามแผนของตัวเองครับก็โวยวายน้องๆนิดหน่อย แต่ว่าอย่างที่บอกครับน้องๆทีมโกก็ผ่าน แมตช์ที่ต้องบอกว่า พัฒนาฝีเท้าของตัวเองมาพอสมควรนะครับฉะนั้นเนี่ยถือว่าวันนี้เนี่ยเราได้เห็นพัฒนาการของน้องๆอย่างชัดเจนครับ อ้าวลูกนี้ได้ตัดแนวรับแล้วหลุดมายิงไกลลูกนี้ยังหม่งสกัดไว้ได้ครับ ยังไงครับเตะทิ้งไปก่อนครับไม่สนหน้าอินหน้าพรมครับ อ่าอาจจะเป็นอะไรเสียอยู่อะไรเสียอยู่จ้ะอ่า ไปแปลเองนะครับผมก็มั่วตัวไปเรื่อยนะฮะ คืออย่างที่บอกครับคือวันนี้โค้ชของ บี จี ยู สิบหก เป็นชาวญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ค่อนข้างจะไม่พอใจลูกทีมของตัวเองครับเพราะว่าเหมือนกับเล่นไม่ได้ตามแผนของตัวเองแล้วก็เล่นไม่ได้ตามศักยภาพของตัวเองด้วยนะครับ แต่ส่วนหนึ่งก็ต้องยกเครดิตให้กับน้องๆทีมโกด้วยครับที่ทุกคนก็มีความมุ่งมั่นนะครับเพราะว่านัดที่แล้วเนี่ยก็โดนถล่มมานะครับนัดนี้ก็ทุ่มเทกันเป็นพิเศษ นี่เป็นภาพบรรยากาศในสนามสวยสดงดงามครับ
เอาเกลือไหมกิน
เกมดำเนินต่อครับ โค้ชรุ่งบอกแล้วนะครับวันนี้อยากได้ประตูตีเสมอสักหน่อยหนึ่งครับ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจรุดครับหมายเลขสิบห้าลงสนามมาแล้ว รูปร่างสูงยาวเข่าดีเลยนะครับ
คือคือมาอาทิตย์ละครั้งซื้อพิซซ่า
ไม่ระวัง
โค้งสุดท้ายแล้วโค้งสุดท้ายแล้ว
สิบนาทีน้องสิบนาที
แต่ว่าภาพตัดมาก็ยังเป็น บี จี บุกอยู่เลยครับ ทางซ้ายครับเปิดเข้ากรอบเขตโทษลูกนี้ไม่มีใครอ้าวสกัดไม่ดีชนกันเองอีกกีเดียนลงมาแล้วครับ
บอลมาที่กล้องก็เยอะ
แล้วซัดไก่ลูกที่ชนเสาครับยิงซ้ำอีกทีติดแนวรับครับโอ้โห มาเป็นชุดเลยครับ กินตัวไหนมาครับเนี่ย บี จี คึกเหลือเกิน หลังจากที่โดนโค้ชบ่นไปครับโอ้โหลูกนี้มาเป็นชุดครับโอ้โหลูกนี้ยิงสวยนะครับแต่ว่ามีเสามาช่วยเซฟไว้ได้ โค้ชซิโก้ครับก็จดแล้วครับจดรายละเอียดแล้วว่าวันนี้ใครเล่นเป็นยังไงนะครับ อย่างที่บอกครับวันนี้มีผลจริงๆนะครับเพราะว่าเราจะทราบกันแล้วว่าน้องๆคนไหนจะได้เข้าไปสู่ academy ของเลสเตอร์ซิตี้นะครับยังไม่ได้บุกเลยนะครับเนี่ยน้องๆทีมโกเนี่ยมาอีกแล้วครับ บี จี
ทาง บี จี
คือคือมาอาทิตย์ละครั้ง
เปิดข้ามฟากลูกนี้ยังสกัดไว้ได้ตามมาเล่นอาจจะโดนตัดคืนไปครับโอ้โหจะซีดาน turn ครับ โดนสกัดไว้ได้ครับทางขวามีพื้นที่ยังไม่จ่ายยังไม่จ่ายเพื่อนถามทำไมไม่จ่ายอีกคนนึงบอกไม่มีตังค์นะครับก็เลยยังไม่จ่ายนะครับ โอ้โหลูกนี้โดนตัดล่วงไปแล้วครับผู้ตัดสินว่าไงอ้าวผู้ตัดสินไม่ฟาวครับเล่นต่อ อือหือชิ่งมาหนึ่งสองยังไงครับเนี่ยโอ้โหสตั๊ดสีสิวนะครับหรือว่าสีแสบตานั่นเองเปิดเข้ากลางเอามงสกัดไปได้ครับจะยังไงซ้ำได้หรือเปล่าซ้ำแล้วก็ยังติดเซฟอยู่ครับโอ้โห น้องปิงครับผู้รักษาประตูลงมาใหม่ครับ ลงมาถึงก็งานเข้าเลยครับ โอ้บินจังหวะแรกเนี่ยไม่ถึงบอลครับโดนซ้ำอีกทีก็ ยังดีครับโอ้โหผวามาเซฟไปได้ ล้มกันละเนระนาดไปหมดแล้วครับตอนนี้โอ้ มาเป็นชุดจริงๆ
เซฟเยอะไอตัวนี้ก็เซฟดี
โอซิโก้ก็ยังติดตามผลงานน้องๆอยู่ครับเอาแล้วครับจะได้ลุยบ้างหมายเลขสิบเอ็ดน้องปลั๊ก ปลั๊ก เล่นกับชิกกี้โดนตัดไปแล้วครับชิกกี้เปิดยาวลูกนี้เอาหลุดเฉยเลยครับมาอีกแล้วหนึ่งต่อหนึ่งกระชากผ่านเฉยเลย โอ้โหแล้วยิงติดเซฟครับปิงปิงยังเซฟอยู่ครับโอ้โหแนวรับเมื่อสักครู่นี่ปล่อยให้กระชากผ่านง่ายๆเลยนะครับเนี่ย รุดครับที่ลงมา ช้าไปก้าวหนึ่งครับดีครับปิงผวาออกมาเซฟได้เร็ว โค้ชรุ่งก็ยิ้มแย่ๆนะครับไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันมาเป็นชุดอ่ะแล้วปิงเจ็บด้วย เจ็บด้วยนะครับมีอาการตะหลิวนะครับ ตะคริวนะครับขอบคุณมากนะครับอยู่คนเดียวก็ไม่มีใครรับให้นะครับก็ต้องเล่นเองแก้เอง นิวลงมาอีกรอบหนึ่งครับ มาผมนิวนี่เหมือนกันศาสตร์บ้านผมเลยนะครับมาเป็นแผ่นเลยนะฮะแต่ว่าวัยรุ่นครับมันต้องมีแฟชั่นเป็นธรรมดานะครับ มาครับเอาหูลูกนี้สวยครับหลุดมาทางซ้ายหมายเลขแปดกล้องครับอีกซ้ายเปิดเข้ากลางลูกนี้ได้ขวิดลูกนี้
ได้จังหวะบุกสวยๆมาแล้วครับน้องๆทีมโกช่วงหน้าไปตามลุ้นกันครับว่าจะได้ประตูตีเสมอหรือไม่